ครับผมคลิปด่วนป่วนใจคลิปนี้จะพามาดูไอ้ฝอยป่วนครับผม เบาเล่านะอีหลาเบาเล่านะ พี่เซนวงมือนี้เข้ามาเห็นยังกัน
มาซ้อมนะอหย่างวะมาซ้อมในโดมค่ะ
มาซ้อมได้โดมซ้อมวงหยัง
วงคอมโบ
วงคอมโบเออซ้อมเห็นหยังบัดนี้มีงานหยัง
มีงานวันเด็กแต่หูท่านบอ
บ่บ่หูบ่หูท่านบ่จักสิได้เล่นบ่ได้เล่นเนาะ
เออ
แล้วก็มีงานหยังอีก
มีงาน ไอ้อหย่างวะใส่ซองอ่ะไหม
ผับปลาผับปลา
เออผ่านปะปา
ผับปลา งานใส่ซองงานแต่งงานแต่ง
งานแต่งโอ้ยบ่แม่น
งานผับปลาหยัง
งานผาปาโรงเรียน
อ๋อผับปลาโรงเรียนหาเงินมาเห็นหยังบัดนี้
มาสั่ง
เออ
โรงอาหาร
โรงอาหารอ๋อสั่งโรงอาหารเฮาสิบ่ได้ปูสาดกินแล้วบัดนี้เนาะ
เออแม่แม่
เออปกติเฮาสิปูสาดกินอยู่หม่องนี้เด้อ ปูสาดกินอยู่โดม พอที่นี่ พอได้โรงอาหารแล้วเฮาก็สิไปปูสาดกินอยู่โรงอาหารแทนมัน
เอา เอา
เอาก็ปู มันไม่มีโต๊ะไม่มีตังค์ซื้อโต๊ะไงมันไม่เงินซื้อโต๊ะกับปูสาดกินแล้วเนาะ เออมันนี่อากาศดีดีเด้อนะมันนี่เย็นบ่เย็นบ่
เย็นเย็น
เย็นดี หนาวหนาวเลยเหรออ๋อ
หลอกเล่าเนี่ยบอกเล่า
เอ้ยปากซีดเด้อมันนี่อีหลาคือบ่เติมปากนี่แหละ
ลิฟอยู่นู่น
มี ยิบอยู่นู่นเว้าเล่าเว้าเล่าคนเป็นคนคนบ้านใด
คนหนองคาย
คนหนองคายต้องเว้าเล่าได้เอออยู่บ้านเว้าเล่าบ่
ไม่ไม่ค่อยเมา
ไม่ค่อยเว้า
ไม่เข้า ไม่ค่อยค่อยบอก
บ่ค่อยเว้า อ่าวันนี้มันจะมีคลิปไอ้ คลิปคลิปแต่วงค้างอยู่นะทุกคนนะวันนี้วันที่สิบเก้าธันวานะครับมีคลิปแต่วงค้างอยู่
ดองทุกคลิปที่ถ่าย
ไม่ได้ดองไม่ได้ดอง
เออไม่ได้ดองไม่ดอง
ตัดไม่ทันแค่ตัดไม่ทันโอ้
ถ่ายไม่ไม่ไม่จับ
ทุกคนล้วนมีเหตุผลของเขา ไม่ได้ดองแค่ตัดไม่ทันก็คือวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมเสร็จก็กว่าจะเก็บเครื่องเสร็จมันก็ไม่ทันแล้วนะครับช่วงเย็นแล้วก็ครูหมูสอนเต็มวันด้วยนะครับถ้าวันไหนสอนเต็มถ้าวันไหนไม่สอนเต็มพอมีเวลาว่างอยู่ก็จะมีเวลาเตรียมเตรียมวัตถุดิบอะไรเงี้ยเอาเมมลงจากการ์ดเอ้ยเอาเอาข้อมูลลงจากการ์ดแล้วก็ใส่โปรแกรมไว้นะครับเดี๋ยวเลิกเรียนค่อยมาตัดต่ออะไรเงี้ย นะแต่ว่าพอแบบนี้ปุ๊บมันก็ มันก็จะต้องแค่เรียกพอสอนเต็มวันปุ๊บไม่มีเวลาเตรียมเตรียมข้อมูลนะครับถ้าเกิดว่า รอให้ ซ้อมวงเสร็จแล้วก็ค่อยมาตัดทีหลังนะมันมันไม่ทันนะครับนะเพราะว่า เป้าหมายเราก็คือถ้าเกิดว่าเกินสองทุ่มไปแล้วมันมันจะลงมันก็น่าเกลียดเพราะว่าคนเขาจะนอนกันแล้วนะครับรบกวนเขารบกวน เอฟ ซี เขานะครับ นะแล้วก็ใช้เวลาตัดมานานพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปด่วนป่วนใจนะครับ เป็นไงเล่นเพลงอีหยังได้ป่ะนี่
ฮะ
เล่นเพลงอีหยังได้แล้ว
เล่นเอกลักษณ์ไทย
เอกลักษณ์ไทย เพลงเร็วมีป่ะ
อ่า ผู้ชายในฝัน
ผู้ชายในฝัน อ๋อ ผู้ชายในฝัน หนุ่มไต้วะหนุ่มไต้
ผู้ชายในฝัน
<laughs> หนุ่มใต้หนุ่มใต้ <laughs> เอาหยอกหยอกหยอกผู้ชายในฝันแล้วกับเพลงเอียง
แล้วก็ สนั่นล่ะเอ้ยแล้วก็กระแตกระแต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบตบตบ
กระแตกระแต
มีอย่างอีกมีอีกมีอีก
ที่เล่นได้
เล่นได้เล่นได้
ถามว่าเล่นได้ไง
อ๋อสาวสาวบางโพดเล่นบ่ได้เลย
เอ้ย
เล่นจังหวะยกก็ยกไม่ได้นะ เออจังหวะยกก็ยกบ่ได้เด้อครับ ซุ่มฮานี่
ยกได้ครับ
ยกยกได้แต่ยกคีย์บอร์ดยกไปเก็บยกไปเมียนนั่นแหละ
ยกได้
นะ
เอ้ผู้บอกว่า ทุกคนมักมีเหตุผลของกระของ
เว้ย
แล้วผู้ตบด่าเฮ็ดหยังคะ
ย้อน ย้อนกูอีก
คือมาตบมันนานคะ
บ่ได้บ่ได้ตบกูบ่ได้ตบลากูกูหยอกเลยนี่นี่
โอ้ ย นี่
แกเขาบ่หนาตบคือหลาเนาะหลาเป็นแต่ตบกว่า ตบหลามั่นกว่า
บอบอ ท่านในหูได้หลายเฮ็ดหยังผิดเอามือมา
จอไปก่อนจอไปก่อนเออเดี๋ยวคดีเอาไว้ที่หลังตบก่อน ตบก่อนผ่อนที่หลัง
โอ้
ตอนนี้มาซ้อมกับแดนเซอร์นะครับนะซ้อมที่ข้างนอก ซ้อมที่ข้างนอกอ่ะเมื่อวานนี้เราซ้อมได้วันหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้ค่อนข้างที่ปั่นป่วนก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่แต่ว่าวันนี้ก็มีเหตุผลที่จะต้องลงคลิปด่วนป่วนใจแล้วก็ได้จะพามาเยี่ยมเด็กๆว่าเด็กๆเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ทีมกองทีมกองสามคนชายล้วนโอ้ปีนี้ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับทีมกอง เออเหมือนกองชุดก็ปีนี้โดนด่าเยอะไหม ไม่ค่อยเลย ไม่ค่อย อ่าที่โดนด่าเยอะคือใครปีนี้
ไอ้นี่เลย
<laughs> นะเป็นธรรมดาของมือใหม่เออถ้าใครอยู่ตัวแล้วเขาจะไม่ได้รับแรงกดดันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่มาใหม่ๆแล้วก็เราต้องเร่งให้ได้ทันนะครับก็ต้องเออเอาของเล่นมาเล่นในระหว่างทำงาน โดนเด้อโดนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมอนี่เหมือนจะไม่มาโรงเรียนวันนี้ใช่ไหม เป็นอะไรอีก เป็นไข้
เฮ้ยแล้วผมไม่ได้เป็นไข้
เออ
เออไม่ได้บอกไม่เป็นไข้อ่ะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแต่แต่
อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเพราะว่าทางทางฝั่งถ้าเกิดวินมีถ้าเกิดวินอุบัติเหตุอะไรดอมก็ยังตีแทนได้นะครับแต่ว่าปัญหาปัญหาอยู่ที่ปีหน้า ปัญหาอยู่ที่ปีหน้าอันนี้ป หก อันนี้ป หกและอันนี้ก็ป หกครับ <laughs> งานเข้า ส่วนกองชุดวันนี้เราใช้กองชุดใหม่ของเรานะครับเป็นกองของพี่หนอมเนาะ กองกองนี้จะมีปัญหาอยู่ตลอดเพราะว่าเขาจะถามอยู่ตลอดว่ากองทำไม กองทำไม งง <laughs> วันนี้ก่อคดีอะไรวะเนี่ย วันนี้ก่อคดีอะไรไป
เออรองเท้าบินอ่ะ
<laughs> รองเท้าบินไปทำท่าไหนให้มันบิน อย่าบอกนะแกล้งเพื่อนแล้วมันบินน่ะ
ไม่ จะเตะบอล
เตะบอล
เตะลมเตะลม
เตะลมหมอรองเท้าก็เลยบินไปค้างหลังคา แล้วพ่อสอนอยู่ก็บอกพ่อไปเอารองเท้าให้หน่อย เออก็เลยแกล้งมันบอกว่าเฮ้ยไม่เอาหรอก <laughs> สรุปได้ใส่รองเท้าข้างเดียวทั้งวันนะ เออไม่ได้นะ ส่วนภาค rhythm กีตาร์เบสวันนี้ก็พี่เบียร์เข้ามาพอดี เออโหงไม่เข้ามาตอนนั้นว่าโคตรมันเลยนะเออไอ้ก้าวนี่ หัวแทบหลุดอ่ะ ของของเคนนี่ก็ยังยังเคนน่าจะ sense ดีอยู่นะเพราะว่าเคนเขาเรียกว่าเคนจำคอร์ดจำห้องได้อยู่พอสมควรแต่ว่าที่เราเน้นก็จะเน้นเก้าเพราะว่าเก้านี่เสียงเขาเรียกเสียงหลักนะครับเสียงหลักเสียงต้องดัง ดัง เขาเรียกอะไรดังถูกต้องนะถ้าเกิดดังผิดนี่ก็ไม่ได้นะครับมันจะเพี้ยนทั้งวงนะครับ ส่วนมือแซกอัลโต้เราได้มือแซกมาใหม่ครับผมแนะนำหน่อย
ทีมค่ะเพื่อนหนูเอง
เพื่อนเพื่อนเขาที่เขาแบบ วอนมาตั้งนานแล้วอยากได้เพื่อนอยากได้เพื่อน ก็พอดีน้องนัชชาเขาไม่สะดวกนะครับผู้ปกครองมาขอลาออก บอกว่าผู้ปกครองติดงานเนาะก็ไม่สะดวกเรื่องของการรับส่งน้องนะครับทีนี้ก็เลยมาประชุมกันว่าเออยังมีตำแหน่งว่างไหมครูหมูเริ่มต้นที่ป สี่ ก่อน นะจะให้ป สี่ ก่อนว่ามีใครเหมาะสมที่จะมาเล่นกับเราไหมปรากฏว่าป สี่ ก็ยังไม่ผ่านนะครับนะก็เลยเหลือป ห้า ป ห้า มีเบอร์หนึ่งก็ก็น้องพิมพ์นี่แหละนะ เกือบไปแล้วเกือบเคยเข้ารอบมาแล้วรอบนึงแล้วก็ตกรอบไป เออ เพราะว่ากระล่องกระแลงนะครับไม่ไม่ยอมมานัดวันแรกขาดนี่นะครูหมูนี่เป็นประจำนะครับถ้าเกิดว่านัดวันแรกใครขาดนี่ครูหมูจะชอบตัดไปเลยนะครับอ่าพิมพ์พิมพ์นี่ก็โดนตัดไปแล้วแต่ว่าก็ยังเข้ารอบมาได้อยู่ถือว่าบุญพาวาสนาส่ง
เพื่อนหนูมีดวง
เดอมีดวงมีดวง
สงสัยสงสัยก่อน
ส่วน ส่วนไอ้คนมีดวงคือไอ้คนนี้ครับไม่น่าจะมาได้เล่นอะไรสักอย่างเลยแต่ตอนนี้ควบสองตำแหน่ง เออมือขลุ่ยกับมือแซกเทนเนอร์เป่าได้ยังเพื่อนเป่าได้ยัง
ได้แล้ว
เหลือโอ้โหโคตรเก่ง
ไปไวมาก
ไปไวไวกว่า อ๋อไม่ไม่เท่ากันเท่ากันเท่ากัน <laughs> เพราะว่าเขาเป่าคลาริเนตอยู่แล้วนะนิ้วเดียวกับคลาริเนตนะครับของเทนเนอร์เนี่ยคีย์ B flat เหมือนกันนิ้วเดียวกันนะครับก็เลยสบายสบายหน่อย นะแล้วก็เกลก็หน่วยก้านดีอยู่แล้วด้วยนะครับตัวใหญ่นะตัวใหญ่ตัวยังกับควาย
ถ้าดูตัวเท่าควายแล้วความตัวเท่าไหร่
<laughs> อย่าไปพาดพิงเขา อ่าแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเครื่อง blast นะมีพี่นิวนะครับ มีพี่นิวแล้วก็ไอ้สินไอ้ซับอยู่นะทำเป็ดสามตัว นะเอาสำรองไว้ก่อนเผื่อเผื่อมันดื้อไปสักคนสองคนก็จะได้อย่างน้อยก็เหลือเหมือนตอนนั้นเนาะเรามาเป่าคนเดียวเนาะนิวเนาะ เออมีมีไอ้พวกมึนๆตีมึนหายไปตั้งเป็นหลายวันเลยว่าจะตัดทิ้งแล้วมีพี่นิวมาเป่าอยู่คนเดียว แล้วก็ฝั่งทำบนก็มีนี่ครับผมยืนพื้นเออหลักๆเลยมีน้องแย้มกับไอ้ควาย ไอ้เกลบอกไอ้เกลบอก ไอ้เกลบอกไอ้ปาล์มเป็นควาย
อ่าทำไม ไม่ต้องมาคุยกัน
<laughs> <laughs> ไปดูในคลิปเดี๋ยวไปดูในคลิป ส่วนข้างหลังนี่ไม่ไม่มีอะไรอันนี้อันนี้กองเชียร์ กองเชียร์เหมือนเหมือนเวลาสสแถลงข่าวอะจะยืนข้างหน้าก็เดี๋ยวไม่ได้เข้ากล้อง <laughs> ต้องมานั่งข้างหลังนะครับอันนี้ก็เป็นทีมน้องๆนักดนตรีนะครับนะพวกเขาก็มา เอ้ยน้องใครวะ น้องใครแล้วไปแล้วหนึ่งแล้วน้องมนเหรอ ไม่ใช่ อ๋อน้องหนู รอแม่มารับเหรอลูก เหนื่อยเนาะเวลาเลิกเรียนเนี่ยกว่าแม่จะมารับ เออ ก็รอพ่อแม่เลิกงานก่อนนะครับก็มาฝากไว้กับคุณหมูได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยก็เอาขนมมาฝากก็ยังดีวันนั้นใครนะใครเอาผลไม้มาฝากครูแม่หนูป่ะ อ๋อไม่ใช่ใครวะ <laughs> แม่หยกอ๋อและขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่หิ้วผลมงผลไม้มาฝากนะ แล้วก็ส่วนเรื่องอินดี้คอมโบนี่คุณหมูก็ไม่ได้ถ่ายเต็มเพลงนะครับท่านไหนที่หวังจะเห็นพวกเรา เฮ้ยไอ้ไฟไฟไปบอกน้องอย่าเข้าไปเล่นในห้องออกมาเลยใครอะ ออกมาบอกออกมา ครูไม่อยู่ในห้องห้ามเข้าไปเลยวิ่งไป ไม่ได้นะห้องห้องแอร์นะเด็กๆหลอยไปเล่นข้างในไม่ได้นะทรัพย์สินเยอะนะครับข้างใน อ่าอินดี้คอมโบเราจะเน้นถ่ายที่ไม่ได้ถ่ายยาวๆมากเพราะว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะทุกคน นะก็จะเป็นตัดเป็นช็อตช็อตช็อตให้ดูนะครับนะเพื่อที่จะเห็นพัฒนาการของเด็กๆเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าฝีมือพวกเขาจะไปถึงไหนนะครับ เอายังคะทีมนู้นเอายังคะ ยังเลยถ่ายรูปอยู่ โอเค คือพวกเขาน้อยใจว่าทำไมทีมแดนเซอร์เซลฟี่และทีมนักดนตรีไม่เซลฟี่บ้าง
อันนี้ถ่ายวิดีโอ ประชาธิปไตย
ก็ประชา <laughs> เอามามามา run script กันเมื่อวานนี้โอโปโอปอโอโป <laughs> เมื่อวานนี้โอปอร้องจนเสียงหมดนะทุกคนเพราะว่ามันหลายเพลงนะครับแล้วก็ซ้อมหลายเที่ยวด้วยวันนี้ก็เลยยังไม่ให้เขาร้องนะครับถ้าวันนี้เสียงหมดอีกระวังหัวหลุดจากบ่านะข้าจะกุดหัวเจ้า เออ ไปครับเสียก้าวไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับไอ้ไฟอะไรไฟหยุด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  ครูบอกแล้วถ้าไม่ถ้าไม่เสียจนน่าเกลียดเราจะไม่หยุด โอ้มันจะน่าเกลียดที่สุดในวงอะ แล้วก็บอกว่าตบโดนหนูโดนโบกเพราะอะไรแต่ละวัน ไอ้หลอนเอาไหมก้าวไป เฮ้ เคนเอ้ยตีเบาๆเคน เสียงหมดจริงๆโอปอเสียงแกว่งเลย เสียงแกว่งหนักเลยนะครับ เออ ปิดไมค์เถอะกันนะ โอเค ปิดไมค์เถอะ ร้องเองเลย ร้องเอง ร้องเอง จากและโลกได้ยิน มีเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน บูมา เออ ไม่มีนักร้องนะ โอปอเสียงหมดนะครับ ร้องเองเลย อันนี้ต้องเร่งจังหวะนะ เพราะว่าจังหวะต่างกันเยอะเลยนะครับ ไป
ไหนลูกไก่ไหนช่างมึงขยับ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 เข้ามาสิแต่แซ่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 เข้ามาสิขยับขยับขยับแต่แซ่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 เข้ามาสิ
เฮ้ยไม่มีบทนะ ไป
มาเป็นหน้าลิงบึ้มกับวิ่งแถว
เออแต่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  เออแต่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 
เสียดายจัง เสียดายจัง
โอเค ยังไม่ถึงเวลาเลิกซ้อมนะ แต่ว่าพอดีมีปัญหาผู้ปกครองงอแงนะครับ เสียเวลา
อุ้ยเสียใจมากเลยที่ได้เลิกแล้วอะ
ซ้อมเลย พูดไป จริงๆต้องหาหาทางนะ บางคนเขาก็เขาแหมไม่พูดดีกว่า อะไร
แดนเซอร์เขามีขนมนะ
ทำไม แดนเซอร์เขามีขนมเขาซื้อเอง
เขาไม่ได้ซื้อเอง
เหรอเขาไม่ได้ซื้อเอง แต่เรารวยเรารวยเรารวยเดี๋ยวซื้อเราซื้อตอนไหนก็ได้
เกี่ยวอะไร
เราเราไม่กินวันนี้เราไม่กินวันหน้าเราไม่กินพรุ่งนี้เราไม่กินปีหน้าแต่เราจะไม่กินเลย
กินมัน กินมันนี่
เรารวย
ชาธิปไตย
ชาธิปไตยอะไรออกเสียงอยู่คนเดียวดีมก็ไม่อยากดีมก็ไม่กินหรอกวันนี้
นี่มึงยกมือเลยประชาธิปไตย
ใช่ไหมดีมดีมไม่กินหรอกวันนี้ดีมจะกินวันหลัง
ดีมกินขนมปะถ้ากินขนมยกมือ
อ่า ดีมน่ารักมากลูก หนูเป็นคนที่น่ารักมากครูครูจะเลิกแซวเรื่องหนุ่มใต้หนึ่งหนึ่งวัน <laughs> ก็ของเราก็ซ้อมข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวต้องไปต่อเพลงข้างในอีกแล้วของเราเหลืออีกสามเพลงไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับสามเพลงกับอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เหลือครูหมูคาดว่าเดี๋ยวเราจะตัดแล้วกัน วันเด็กนี้เราก็แสดงแค่สี่เพลงก็พอห้าเพลงเพราะตอนนี้เราได้แล้วเป็นเพลงช้าเพลงหนึ่งแล้วก็เพลงเร็วสามเพลง ทีนี้เหลือเพลงเร็วอีกสามเพลงที่เราจะต้องเล่น นะเป้าหมายที่แรกเป้าหมายก็คืองานผ้าป่านะครับ ผ้าป่าก็นู่นแหละไอ้เก้ากุมภา นะแต่ว่าเฮ้ยมันมีงานวันเด็กเข้ามานี่หว่าเราก็เลยพยายามจะดันให้ได้นะครับดันให้ได้ภายในวันเด็ก อ่าเพราะว่าอยากจะเอ้ยโชว์วันเด็กด้วยนะวันเด็กก็ความสามารถของเด็กอะไรเงี้ย อ่าแต่ว่า มันไม่น่าทันนะครับอ่าก็เดี๋ยวเหลืออีกเพลงหนึ่งแล้วกัน นะสัปดาห์หน้าก็ต่ออีกเพลงหนึ่งแล้วก็ซ้อมให้แม่นอะไรก็พอนะครับ ปาล์มปาล์มไอ้เกลบอกไอ้ควาย เดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันไอ้เกลบอกไอ้ควาย
ตอนไหนวะ
เออยุให้คนทะเลาะกันกูชอบชอบ
คุณดูมันพูดดิ
เออ เร็วๆกรวิทย์เร็วๆ เกลเกลด่าด่าไอ้ปาล์มว่าไงนะเกล
ว้า
ทะเลาะกันเบาๆนะเดี๋ยวคุณจะปิดคลิปก่อน ก็ประมาณนี้ส่วนนักร้องก็เดี๋ยวหลายๆท่านน่าจะแนะนำคุณหมูว่าทำไมไม่หานักร้องมาหลายๆคนจริงๆจริงๆแผนเราก็คือให้ร้องสามคน นักร้องอาจจะร้องอยู่สามคนแต่ว่าตอนนี้มีมีคิวแค่ มีคิวแค่โอปอร้องคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องของน้องอะยังยังไม่ได้ให้มาเพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องนะครับต้องขออนุญาตผู้ปกครองด้วยขออนุญาตคุณครูประจำชั้นแล้วก็ขออนุญาตกิจกรรมที่เขาทำอะไรมันมันหลายเรื่องนะครับหมูก็เลยยังไม่เอามาเอาว่าพวกเราซ้อมเพลงเป๊ะก่อนค่อยเอาน้องมาร้องอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยเป็นโอปอร้องไปก่อนปรากฏว่าโอปอเสียงหายตั้งแต่วันแรก โอ้ เหนื่อยไหม เออ
ไม่ไหน
ไม่เหนื่อย แล้วแล้วก็หยิบทีละอันแล้วเมื่อไหร่จะหมดข้าวเอ้ยหยิบไปเยอะๆนู่นน่ะผมเลยนะหอบไป บักคุย ก็ตามนี้นะครับเหลือเหลือมีแผนอีกนะครับเอาน้องมาช่วยร้องอีกสองคนเป็นน้องป สี่ นะครับทุกท่านก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละน้องป สี่ สองคน เอาประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะซีรีส์อินดี้คอมโบนะครับติดตามไปเรื่อยๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ